คนที่จะต้องอนุรักษ์ก็คือคนที่ถามนี่แหละก่อนเลย หรือว่าคนที่ต้องการที่จะใช้ภาษามลายูเป็นภาษาราชการ ก็คือต้องทำก่อนเลยฮะ คือจะไปหวังคนอื่นไม่ได้ คือ ในเมื่อเรามีสำนึกไปแล้วเนี่ยว่าเราจะโยนให้คนอื่นไม่ได้ การที่คือเมื่อเรารู้สึกมีจิตสำนึกอะไรบางอย่างเนี่ย เราก็มักที่จะโยนว่ารัฐบาลจะต้องส่งเสริมเรา หรือว่า ผู้ว่าราชการจะต้องส่งเสริมเรา มหาวิทยาลัยจะต้องส่งเสริมเรา แต่ว่าจริงๆก็คือมันไม่ดังหรอก แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดความคิดของผมเนี่ยถูกสะท้อนแปลเป็นภาษาอังกฤษไปแล้ว แล้วก็จะมีคนอื่นๆอ่านต่อ
ในฐานะนักเขียนถามหน่อยเถอะ คุณพยายามใส่อะไร อุดมการณ์แนวคิดอะไรลงไปในกวีบ้างใครอ่านบ้างเพราะว่า
อย่างเช่นคำว่า definisi นะครับ definisi ก็มาจากภาษาอังกฤษที่ว่า definition นะครับก็คือความหมาย แล้วก็ reformasi reformasi ก็คือ reformation ก็คือการปฏิวัติการปฏิรูป แล้วก็หลาย ๆคำนั้นผมสังเกตเห็นว่าภาษามาเลเขา
ก็อันแรกก็คือหาหลักฐาน เหมือนเราจะจัดการกับโจรเงี้ย กับคนขโมยเข้ามาขโมยเราก็ต้องหาหลักฐานอันดับแรกเลยนะคะ นั่นแหละคือการจะตะโกนให้ดังคุณต้องมีหลักฐานมาต่อสู้
ตอนนี้พลังหนูน้อยอยากทำ
แต่ของตัวเองไหมที่พื้นที่
มีค่ะ
เอาออกไปถึงไหน
ตอนนี้สื่อก็ทำสื่อ ทีวีก็ช่องทีวีไทยนะคะแล้วก็ทำสื่อไปที่
เหรอ นักข่าวพลเมือง
นักข่าวพลเมือง
ออกหรือยัง
ออกแล้วค่ะ
ออกแล้วแค่3 นาที
ทำทุกอย่างแล้วยื่นหนังสือนายกอภิสิทธิ์ก็ยื่นไปแล้ว
เชียว
แต่ทุกวันนี้เขาก็ยังทำ
เขื่อนอ่างเพชรนะคะ ที่ได้แบบคงจะได้ยินกันมานานว่าเขื่อนที่ถูกยังไม่ถูกสร้าง แต่ทุกคนอาจจะคิดว่าถูกสร้างแล้ว แต่มันยังไม่สร้าง เพราะว่าทางรัฐมากดดันมาก เพราะว่าแบบเขาแบบ จะกดดันให้พวกเราออกไปจากหมู่บ้านนั้นนะคะแบบจะไม่ยอมเสียค่าใด ๆ ทั้งสิ้น แบบจะมี
ตกลงเนี่ยอยากได้ค่าชดเชยหรือว่าไม่อยากให้สร้างเขื่อน
ไม่ ไม่อยากให้สร้างเขื่อนแล้วค่ะ
อยากตะโกน
แล้วเราตะโกนอย่างไรอะค่ะ
เขาสะท้อนออกไปสู่โลก คือถ้าหากว่าเราไม่สร้างภาษาที่มันเป็นภาษาระดับเขาเรียกว่า literature เนี่ย ภาษาก็จะตายได้นะคือมันก็จะเหลือแค่ภาษาการพูดเฉยๆ ซึ่ง ตรงนี้แหละ คือถ้าเราหวังพึ่งรัฐที่จะให้เขาส่งเสริมภาษาของเราเนี่ย ผมว่า อันนั้นน่าจะเป็นลำดับถัดไปอ่ะ แต่ว่าสิ่งแรกก็คือคนมาลายูใน3จังหวัดเนี่ยจะต้องเริ่มก่อนเลยอ่ะ เริ่มก่อนเลยไม่ใช่แค่การเรียนกิตะเท่านั้นอ่ะจะต้องเริ่มมีการเขียน ต้องเริ่มสร้างศัพท์ใหม่ ก็คือผมก็เชื่อว่ามีบุคลากรจำนวนหนึ่งที่มีความสามารถทางภาษาศาสตร์มาลายู พอพวกเราไปเรียนทางมาเลเซียเยอะแยะจบ UM อะไรเงี้ยผมก็มีเพื่อนอยู่เป็นอาจารย์บ้างเงี้ย แต่ว่าเราไม่ทำฮะ ถ้าถามว่าทำไมผมถึงต้องมาเขียนเป็นภาษาไทยบทเป็นภาษาไทย เพราะว่าผมจะเขียนแล้วก็ตีพิมพ์ที่ไหน ให้คนใน หมายถึงว่าความคิดของผมอ่ะผมอยากให้ มันสื่อออกไปถ้าผมเขียนภาษามลายู ผมเผยแพร่ได้ที่ไหนบ้าง มีนิตยสารเล่มไหนบ้างมีหนังสือพิมพ์ตรงไหนบ้างไม่มีฮะ อันนี้คือปัญหาทีนี้คือถ้าเราอยากจะทำเนี่ยเราก็คงต้องทำเป็นระดับใหญ่เลยคือโอเคระดับแรกคือจากตัวการศึกษาก่อนในโรงเรียนของเราก่อนมีการส่งเสริมการเขียน แล้วก็โอเคพอเราทำแล้วเนี่ย นั่นแหละคือให้รัฐสนับสนุนว่าเราต้องการแบบนี้เรามีพร้อมแล้วอ่ะแต่ว่าถ้าเราพูดลอยๆเราไม่มีอะไรเลยอ่ะเราไม่มีสถาบันอะไรเราไม่มี คือมันจับต้องไม่ได้เราบอกว่าภาษามลายูสำคัญแต่ว่าเราก็ไม่ได้ทำให้มันสำคัญอ่ะเพราะว่าถ้าเราคิดว่ามันสำคัญอ่ะเราจะต้องทำให้มันสำคัญสิคือทำให้มัน พัฒนาขึ้นโดยตัวเราเอง ผมจะยกตัวอย่างสั้นๆนะอันนี้เป็นบทกวีที่ผมเขียนบริบทของภาคใต้เลยนะ ผมเขียนว่าไม่เห็นดวงตะวันนะฮะเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังเฉยๆแล้วก็ผมจะจบการพูดของผมไปข้าพเจ้าหลับไหลลึกลอยล่องคืนสู่หมู่บ้านริมเขา เสียงหัวเราะของเหล่าเด็กๆข้าพเจ้าเห็นตัวเองวิ่งเล่นซุกซนบนลานกว้างหน้ามัสยิดชบาสีแดงทอดร่างริมรั้วที่บานประตูเงียบขรึมข้าพเจ้าเห็นกำแพงกำลังร้องไห้ด้วยความหวาดหวั่นและความโศกสันค่ำคืนกลายเป็นนายคุกคุมขังหมู่บ้านของเราตกอยู่ในความมืด เสียงรถ GMC ปลุกข้าพเจ้าตื่นจากฝันประหลาด ความขี้ขลาดจองจำข้าพเจ้าไว้ใต้ผ้าห่มผืนเก่าความเศร้าแอบซุกในปลอกหมอนเปื้อนน้ำลาย ขณะที่ดวงดาววิ่งเล่นซุกซนในราตรีกาลดวงจันทร์ซีดเซียวกำลังจ้องมองดวงหน้าหมองซ่อนในเงาสลัว ที่บานประตูเงียบขรึมความตายอ้าแขนกว้างต้อนรับอาคันตุกะของพระเจ้า เรามาจากพระองค์ และยังพระองค์ที่เราคืนกลับอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน ลันทมที่กูโบกำลังออกดอกสะพรั่ง นวลขาวเหมือนผ้าห่อศพ ที่บานหน้าต่างรุ่งอรุณในดวงตาของเด็กน้อยข้าพเจ้ามองไม่เห็นดวงตะวัน ความระทมทุกข์ยังคอยเผาผลาญดอกจำปาบนต้นร่วงโรยนกกางเขนบ้านคู่นั้นบินลับหายข้าพเจ้าอยากกลับบ้าน อันนี้คือเป็นบทกวี
ไม่สามารถทำภาษาให้สละสลวย แต่ป้าคิดว่าสิ่งที่หลายๆคนพูดเนี่ยจะสรุปว่าวันนี้ เราต้องตัดสินใจก่อนอันดับแรกก่อนที่จะไปตะโกนว่า เราตัดสินใจจะมีจุดยืนของการต่อสู้เรา แค่วันนี้ หรือแค่พรุ่งนี้หรือกลับไปบ้านแล้วเราก็จะไปอยู่เฉยๆ คอยกินแรงคนอื่นให้เขาสู้เมื่อไหร่เขาชนะแล้วเราก็ค่อยๆโผล่หน้าออกมาโอ้ฉันเคยไปกับเขาเหมือนกันหนึ่งครั้ง ถามตัวเองก่อนนะ ถ้าถามเล่นๆก็ไม่ต้องพูดอะไรกันต่อไปแต่มันต้องถามจริงและตอบจริง อันนั้นคือคำถามที่หนึ่งโจทย์ที่หนึ่งที่เราต้องตอบตัวเองก่อนว่าจะตะโกนให้ดังนี้จะตะโกนยังไง อันที่สองก็คือสาระหรือ สิ่งที่เราอยากจะสื่อออกไปเนี่ย มันพูดเป็นภาษาที่เขาเรียกว่าอารยชนเนี่ยเข้าใจได้ไหมและกระทบกับใจเขาไหม พี่เชอ่านเนี่ยนะถ้าสมมติไม่มีใครอยู่ที่เนี่ยป้าอ่านคนเดียวป้าอาจจะร้องไห้ เพราะมันกระทบใจไง มีภาษาที่เขาใช้ในการรณรงค์เรื่องเด็กขอทานเขาเขียนว่าหยุด ทำบุญในธุรกิจบาปติดเต็มบ้านเต็มเมืองเลยตอนเดี๋ยวนี้คนก็เลิกให้เงินขอทานละเพราะว่าขอทานนั้นเป็นขอทานที่ถูก ลักตัวมา เป็นการค้ามนุษย์ตอนนี้ก็เห็นไหมฮะคำพูดแค่คำเดียว วันนี้คุณใส่ทองที่เป็นเนื้อของคนวังสะพุงหรือเปล่า เขาต้องฉุกคิดต้องทำให้คนฉุกคิดให้ได้เขื่อนโป่งขุนเพชรก็ต้องไปหาคำถามที่กระตุกให้คนเนี่ยฉุกคิด สร้างเขื่อนเฮ้ยเขื่อนนั้นของใครแล้วมันไป ต้องหาคำพูดที่มันกินใจเนาะอันดับหนึ่งอันที่สองก็ต้องไปหา คนที่รับผิดชอบในการสร้างเขื่อนนั้น ต้องไปทวงถามความรับผิดชอบของเขาว่าที่เขารับผิดชอบในการที่จะสร้างเขื่อนเนี่ยเขาทำถูกต้องหรือยัง มันจะมีผลกระทบอะไรศึกษาอะไรอย่างไปทวงถาม คือการทวงถามก็คงจะต้องมาหาน้องที่ว่าต้องทำสื่อข้อมูลหลักฐานเห็นไหมหลักฐานตอนนี้สาธารณสุขบอกว่าน้ำกินไม่ได้แล้วที่โป่งขุนเพชรยังไม่มีอะไรเลยไม่มีหลักฐานอะไรเลยหรือเปล่า
ก็ตอนนี้ศึกษาเสร็จแล้วแต่ว่ามันไม่ละเอียดไงคะเพราะว่าแบบ
นั่นน่ะสิมันต้องต่อสู้กันทางข้อมูล
มันสูญเสียทรัพยากรธรรมชาติที่แรกก็แบบเราให้แบบเราผลักดันให้มีการ
มีน้ำหนัก มีน้ำหนัก
ศึกษาเกิดขึ้น
ค่ะ
ก็
ทีนี้
สามารถทำได้
อันดับ3พอมีข้อมูลตรงนี้แล้วเราต้องไปช่วยหาคนที่เขาเสียงดังกว่าเราหน่อยช่วยตะโกนใช่ไหมเราโอ้ยตัวเล็กตัวน้อยพูดจาไม่มีใครเชื่อถือเราก็ไปหานักวิชาการที่เขามีใจกับเรา NGO ที่เขามีใจกับเราสื่อที่เขามีใจกับเราคนที่มีใจกับเราอยู่ตรงไหน ทำ list รายชื่อออกมาหมดหรือยังไปหาเขาหรือยัง ถ้าวันนี้ยังไม่ได้ทำก็เริ่มต้นทำได้ อันนี้ก็จะช่วยทำให้เรามีเสียงคนอื่นที่เป็นพลังช่วยตะโกน แล้วไม่หยุดนิ่งไงนะมันต้องทำงานตลอดเวลาค้นคว้าเดินสาย บางทีไม่ได้ทำการทำงานนะมีแฟนแล้วอาจจะแฟนเลิก ไม่ดูแลได้ อันต่อไป ป้าคิดว่าตะโกนให้ดังเนี่ยต้องตะโกนที่ใจกลางของหัวใจของปัญหาของคนที่รับผิดชอบ มันก็คือการเมือง ต้องไปที่ทำไมเราต้องไปที่นายกเขาบอกข้าราชการที่จังหวัดว่าไงฮะ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเพราะฉะนั้นต้องไปที่ศูนย์กลางการตัดสินใจ การไปสื่อกับเขาก็ต้องสื่ออย่างเป็นมิตรเอาข้อมูลให้ชัดเจน แล้วก็ต้องพูดถึงเขาพูดง่ายๆว่าทำให้มันมีอารมณ์ ถ้าสมมุติคนเนี่ยนะมาถึงก็ชี้หน้าว่ากันว่าไงอะ มันไม่อยากคุยละมันต้องมีอารยะในการสื่อ เพราะฉะนั้นเราต้องวางใจเป็นเราต้องเปลี่ยนผ่านจากการเป็นพลเมืองวังสะพุงให้เป็นพลเมืองของโลกให้ได้จิตใจต้องสากล เมื่อชาวใต้เขาเดือดร้อนเราพร้อมทางนู้นพร้อมช่วยจิตใจเราต้องข้ามพรมแดนของจังหวัดพรมแดน ของชาติพันธุ์มันต้องเป็นเขาเรียก world citizen เราต้องเป็นพลเมืองของโลก พลเมืองสากล เราถึงจะชนะและเสียงเราจะตะโกนดังที่สุดนะคะป้าก็